สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ เจ็ด ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ มาทบทวน Triplet ให้คุ้นเคยก่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง รอบที่สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง รอบที่สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่แปด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ